ของเด็กวันนี้อร่อยไหมครับ
รู้สึกสนุกมากๆค่ะ แล้วก็ได้ความรู้มากๆเอ่อพี่ๆเนี่ยติวแล้วก็เป็นเทคนิคง่ายๆ ให้จำได้ง่ายค่ะ ก็ต้อง ขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะ
สุดยอดมากๆครับ
โครงการดีๆแบบนี้อยากให้ทาง แมคโคร เอนเนอร์จี มาจัดกิจกรรมอีกไหมครับ
อยากให้มาอีกค่ะ เพราะว่าสนุกสนานมากเลยค่ะ แล้วก็อยากให้น้องๆรุ่นหลังได้ติวแล้วก็ได้รับความรู้ด้วยค่ะ
ได้ความรู้แล้วก็สนุกมากอาจารย์มีเทคนิคต่างๆ ในการจำเอ่อ grammar ต่างๆครับโดยการใช้เพลงซึ่งมันสามารถทำให้เราจำได้มากขึ้นครับ
ได้ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษเยอะมากมาย แล้วก็ครูเขาเป็นคนที่ว่า entertain เด็กได้ดีครับ
การเรียนรู้ในวันนี้ก็รู้สึกดีต่ออาจารย์มากค่ะ อาจารย์เป็นกันเอง แล้วก็มีความสนุกจัดกิจกรรมได้สนุกค่ะ